สวัสดีครับพี่น้องยังอยู่ที่ภาคเหนืออยู่นะครับยังไม่ได้เข้ากรุงเทพ ก็เดี๋ยว น่าจะเข้ากันเร็วๆนี้แหละครับเดี๋ยวขอดู พื้นที่ของภาคเหนือก่อนนะภาค 5ของภาค 5ว่ามีการปฏิบัติ ตามระเบียบ เก็บของกลางหรือไม่นะครับอันนี้เป็นข้อสงสัยเพราะว่าเราเร่งที่จะให้ตำรวจคืนรถให้ประชาชน ปะเดี๋ยวขึ้นไปดูสภ.เหมืองจี้ เช้าๆนะครับเดี๋ยวพาไปดู ที่เก็บรถของกลางของสภ.เหมืองจี้นะครับ อันนี้ในเขตลำพูน เดี๋ยวขึ้นไปถามข้างบนนิดนึงนะครับ เจ้าหน้าที่จะว่าอย่างไร โอเคครับสวัสดีครับ6 โมง เศษๆนะครับวันนี้มาติดต่อราชการ ที่สภ.นะครับก็ เท่าที่มองดูไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่สักคน นะครับมันเป็นเรื่องแปลกนะ เหมือนกับ พอไม่มีใครมาติดต่อ ก็น่าจะให้กล้อง ทำงานแทนอันนี้เสียบปลั๊กเอาไว้ นะครับพนักงานสอบสวนเน้นให้โทรหา แต่ไม่มีใครนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าบุกรุกเป็นสถานที่ราชการนะผมไม่ได้เปิดห้องนะ แต่เมื่อมาเดินดูแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่สักนาย นะครับเป็นเรื่องแปลกชั้นสองขึ้นไปแล้ว แล้วไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ ยืนยันนะครับว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ โอเคครับของสภ.เหมืองจี้เช้าวันที่ 8 กันยายน 2568 เวลา 6:17 น.วันนี้มาดูพื้นที่ ของสถานีตำรวจเหมืองจี้ เป็นที่เก็บรถที่เกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ นี่เป็นสถานที่เก็บของกลาง ก็อยู่ด้านในก็มากมายนะครับมันอาจจะมืดหน่อยนะครับเพราะว่ามัน เพิ่งจะสว่าง รถ ปัญหาคือทำไมไม่คืน ตามระเบียบ นี่ก็เป็นรถบรรทุกคันนี้ก็น่าจะเกิดอุบัติเหตุ อันนี้เอาผ้าคลุมไว้น่าจะเป็นเจ้าของที่เอามาคลุมนะฮะก็เป็นห่วงรถ นี่อยู่หลังโรงพักเหมืองจี้ของลำพูนที่บอกว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะ ดูว่าเยอะแค่ไหน ก็เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ทำไมไม่คืน ไม่คืนแล้วก็ไม่ขาย สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ตรวจสอบการเก็บรถของกลางของสภ.เมืองลำพูนเหมือนเดิมครับ เพื่อเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่คืนหรือขายตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการเก็บของกลางนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูกัน วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 กันยายน 2568 นะครับ เวลา 7 นาฬิกา ก็มาแวะดูวิธีการเก็บรักษาของกลางนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับคดีนะครับ เป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุ ว่ามีมากน้อยแค่ไหน เป็นเหตุเพราะเหตุอะไรถึงไม่คืน นี่ก็น่าจะเป็นรถของกลางที่ยึดมาล้อคันนี้ก็น่าจะชน เกิดอุบัติเหตุชน ดูกันชนหน้านะครับ โอ้ภาษีตั้งแต่ปี 67 แล้วนะครับ น่าจะจอดไว้นานแล้วแหละ ดูนะครับ อันนี้เป็นเหมือนกองขยะเลย ข้างในนี่เป็นรถหรือเปล่าอ๋อหรือว่าไม่เจิดครับ เป็นรถจักรยานยนต์นะ โอ้ ดูการเก็บของตำรวจนะเฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะของเนี่ยสภ.เมืองลำพูนนะ ดู โอ้ นะครับ มันไม่น่าใช่วิธีการของตำรวจนะครับ ไม่ใช่แล้วดูไม่ได้เลย ดูเดี๋ยวโอ้โช้คหักคันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูจักรยานยนต์ เจ้าของหมวกกันน็อกน่าจะไม่อยู่กันแล้วมั้งหรือว่าอยู่ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เรามาดูพื้นที่ การเก็บหรือวิธีการเก็บของเขา ปัญหาคือทำไมไม่คืนแล้วก็ทำไมไม่ขาย เพราะ มันยังมีมูลค่าอยู่นะครับ โน่นไปยันโน่นนะพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวดูรอบๆโรงพักสักหน่อย อ๋อนี่ก็อีกคอกหนึ่งนะครับ อยู่ เข้ามาโรงพักหน้าโรงพักแล้วก็จะอยู่ขวามือ ดูป้ายข้างหน้านี่ว่าเป็นรถเกี่ยวกับอะไร ถ้าเกี่ยวกับคดีอาญามันต้องมีหมายเลขคดีอาญาติดเอาไว้แฮน นะครับรถต้องสงสัย ทีนี้ประเด็นว่าถ้าต้องสงสัยเนี่ย ตรวจยึดเอาไว้แล้วใช้เวลาตรวจสอบนานแค่ไหนนะครับมันมีระยะเวลาอยู่ เจ้าหน้าที่ได้ทำตามระเบียบหรือไม่ นี่ก็จอดข้างๆโรงพักนะครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองลำพูน อันนี้ก็น่าจะเป็นท่อดังแต่งซิ่ง ตรวจยึดเอาไว้ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีท่อเลย ท่อมันขาดวิ่งจนท่อหลุดหรือเปล่า เมืองลำพูนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปสอบถามเจ้าหน้าที่นิดนึงก่อน นะว่าจะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า ในเวลานี้ ขึ้นมาดู เอาเงียบ ไม่มีเจ้าหน้าที่เลย ไปไหนกันหมดสิบเวรก็ไม่อยู่ นะ อันนี้สิบเวรไปไหนครับ ร้อยเวรที่เข้าเวรวันนี้อยู่ไหม
ยังไม่ตื่นนะ
ฮะ
ยังไม่ตื่นนะ
ยังไม่ตื่นอ้าวแล้วยังไม่ตื่นได้ยังไง เข้าเวร ยังไงโอ้สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เข้าเวรหรือเปล่า
ครับผม
อ๋อเป็นร้อย